สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Kamsing Family นะคะ วันนี้นะคะเบสก็จะมาเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆทุกคนหรือน้องๆนะคะ ผู้ปกครองก็ได้นะคะ ที่อยากจะไปออกกำลังกายนะคะเบสก็จะเชิญชวนไปงานนี้เลยค่ะ Hello Kitty Run Fun on the Beach ที่พัทยานะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 15 และ 16 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่หน้างานนะคะ ใครที่อยู่พัทยานะคะ ไปซื้อได้เลยค่ะที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะคะ ในวันที่ 15 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ งานวิ่งนะคะก็จัดขึ้นวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะคะ ในงานนะคะก็จะมีของของ Hello Kitty นะคะ เป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะ แล้วก็เป็น Limited ทุกชิ้นเลยนะคะ มาวางขายนะคะ แล้วก็ได้รับเสื้อแบบนี้ด้วยนะคะ สวยๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็จะเริ่มวิ่งกันที่ริมชายหาดเลยนะคะ แต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ใครที่อยากออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เป็นแฟนคลับของ Hello Kitty นะคะ ต้องไปให้ได้เลยนะคะ เสื้อสวยมาก แล้วก็มีของ Hello Kitty ขายเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ตอนเย็นนี้นะคะ เบสกับโบ๊ทนะคะ จะไปซ้อมวิ่งกันก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบสกับโบ๊ทนะคะ จะซ้อมวิ่งก่อนไปวิ่งจริงที่พัทยาจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะเบสกับโบ๊ทนะคะ ก็มาเตรียมตัวก่อนจะไปวิ่ง งาน Kitty Run Fun on the Beach นะคะ ที่จัดขึ้นที่พัทยา
ไม่หนึ่งรอบ โนหนึ่งตรงนู้นก่อนชนะ
แข่งเหรอ แล้วคนแพ้โดนอะไร
ว่ายน้ำสองรอบ
มันว่ายไม่ได้ที่เนี่ย
วิ่งต่ออีกหนึ่งรอบ
โอเค ใครแพ้วิ่งต่อหนึ่งรอบ
ระวัง ระวัง ไอ้ ยังโอ้โกงอ่ะเอาไว้ ยกก้น เตรียมตัว ระวัง
ไปได้แล้ว
ขาตึง ทำอย่างนี้
ทำไม่ได้ เอาเร็วๆดิ
ไป
เอาโว้ยขี้โกงอ่ะ
บอสมี5เกียร์นะครับไม่อยากจะโม้นะน้องๆบอสมันมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5 เกียร์1นี่ก็เบาๆหน่อย
เกียร์อะไรบ้าง แล้ว
เกียร์2ก็เบาแต่แรงนิดนึง เกียร์3ก็ปานกลางเกียร์4นี่เร็วเกียร์5นี่เร็วมาก
แล้วสรุปจะใช้เกียร์ไหนวันนี้
ใช้เกียร์3ก็แล้วกันอ่อนให้เบสไป
อ่า
ดูเบสยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยแบบคือโคตรเก่งคือไม่ไปไหนแล้ว
ไหนเบสไปไหนล่ะ
ดูไงข้างหลังสุดเลยนู่น
โอ้โห ยังไม่เห็นเลยนะ
เออแล้วโบก็วิ่งมาไกลแล้ว คือแบบเบสก็กากเกินไงคือ
จริงจริง
โคตรกากอะเห็นใส่แบบชุดไนกี้นึกว่าจะพัง
เฮ้ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ไหวแล้ว
ใครน่ะ
โบ๊ทนั่งเหนื่อยอยู่ตรงต้นไม้ เดี๋ยวเราจะแซงโบ๊ทนะคะ
หนูจะใช้เกียร์5ก็แล้วกัน
โอ้ยมายัง
สำหรับใครนะคะที่ชอบ Hello Kitty นะคะ ก็อย่าลืมไปวิ่งกันนะคะที่ Hello Kitty Run Fun on the Beach นะคะ ที่พัทยานะคะ ใครที่สนใจ สามารถซื้อบัตรได้ที่ www.ticketme.co นะคะ ในราคา 1,050 บาท และ ใครที่อยู่พัทยาอยู่แล้วนะคะ ก็ไปได้เลยวันที่ 15 นะคะที่ เซ็นทรัลเฟสติวัล พัทยาบีชนะคะ เราก็ไปซื้อหน้างานได้
ก็ตอนนี้ครับโบ๊ทใช้ทางลัดวิ่งมาแล้ว ใช้ทางลัด เพราะว่าเบสเขาอยู่ตรงนู้นนะ
ไปคุณวิ่ง
แบบว่าแบบแค่เดินก็ชนะแล้วแต่ใช้ทางลัด
โอ้โหขนาดนั้นใช่
ขาดกาก ไปแล้วนะ
ไปเลย
นี่เราก็แซงเบสเราไปหาอะไรเล่นกันดีกว่า
น่า
อุ้ยเสียวดาก
โบ๊ทถึงเส้นชัยแล้วแน่เลยอะ นี่นะคะ การวิ่งก็คือเราสามารถเต้นเป็นการวอร์มได้ น่าเหมือนว่า เฮ้ย มันหายตัวได้ปะเนี่ยทำไมมันถึงแล้วอะ แพ้อีกแล้วอะ เราต้องวิ่งอีกรอบนึงเลยนะ
อีกรอบเองแป๊บเดียว
เราจะไปต่อรองให้โบ๊ทแพ้
แพ้
โบ๊ทแพ้
แพ้อะไร
โบ๊ทไม่วิ่งตามเนี้ย
วิ่งตาม สั่งแม่ดิ
ก็แม่ก็ไปถามโบ๊ทว่าอ้าวกินน้ำไหมโบ๊ทบอกว่ายังเดี๋ยวรอพี่เบสก่อนเพราะพี่เบสยังไม่มา
นานคุณแพ้
ถามแม่ดิผมไม่ได้ไล่เลย
โบ๊ทมาตอน
แม่ไปซื้อน้ำให้บอก
สาบานเลยฟ้าผ่าเลยอ่ะ
เบสแซงโบ๊ทอยู่ไม่ใช่หรอ
ก็ใช้จังหวะที่เผลอไงรีบวิ่งมานำ
แพ้ค่ะ ขอเพลงไว้อะไร
จือ
โอ้ยอีกรอบเลยนะเว้ยมันใหญ่มากเลยนะ
คุณตามกฎกติกา
เออก็ได้ แล้วต้องหยุดเต้นทุกครั้งนะ เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไง เราเต้นต่อดี
เอ้ย
มาถึงเส้นชัยแล้วครับ
หนึ่งสองสามไป ปล่อยเขาไปครับรอบที่สองของเขา เพราะผมไม่ได้วิ่งแล้วเพราะมันคือรอบที่สองของเขา
เราแค่มาเดินเป็นเพื่อนเนาะ
เออฮะ
นี่นะคะเราก็วิ่งออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเตรียมตัวก่อนที่เราจะไปวิ่งงาน Hello Kitty Run Fun on the Beach นะคะ ที่พัทยาที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15-16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บในราคา 1,050 บาทนะคะ ที่ www.ticketme.co นะคะ หรือใครที่อยู่พัทยาอยู่แล้วก็ไปซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 15 เลยนะ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่งานวิ่งวันที่ 16 นะคะ อ๋อเหนื่อยว่าขายของบ้างดิ
ก็ลูกหลานทุกๆคนนะ ก็อย่าลืมไปกันด้วยนะหลานเอ้ย งานคิตตี้หลานพัทยา Fun on the Beach นะหลาน ที่ชายหาดบางปะกงเด้อ
เฮ้ย พัทยา นะคะ แล้วก็ไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ใน Facebook Hello Kitty Run 2019 นะคะ ก็ไปเจอกันได้ที่งานนะคะสำหรับวันนี้
ผลสรุปคือโบชนะนะใช้วิธีการแซงทางลัดเอานะ
แล้วเมื่อไหร่จะปิดคลิป
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อคลิปใหม่ด้วยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากงาน Hello Kitty Run Fun on the Beach ที่พัทยาด้วยนะคะ บ๊ายบาย